สวัสดีค่ะพบกับพี่ศิรินะคะจากศิริไดอารี่วันนี้พี่มีตัวนี้นะคะเป็นผ้าคลุมไหล่เป็นเทคนิคการใช้ผ้าคลุมไหล่อย่างไรให้เกิดประโยชน์มากกว่าผ้าคลุมไหล่ตัวนี้เป็นผ้าคลุมไหล่ขนาดไซส์ใหญ่นะคะ90 x 90 เซนติเมตรเดี๋ยววันนี้จะมาบอกวิธีการใส่ผ้าคลุมไหล่อย่างไรนะคะมีทั้งหมด5แบบให้ดูเซ็กซี่เก๋มีสไตล์นะคะแบบแรกนะคะให้ทุกคน ผ้าเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ พับให้เป็นสามเหลี่ยมค่ะ พับให้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ สามารถพับให้มันเป็นแบบพับลงมาได้อีกนิดนึง จะได้ดูเก๋ขึ้นนะคะ นี่นะคะ แบบนี้ใช่ไหมคะ จับทาบเลยค่ะ ทาบเสร็จแล้วนะคะ ก็ มัดจ้ะ เอาให้แน่นนะจะได้ไม่ร่วง เรียบร้อย แบบที่สองก็คือ พับนะคะสามเหลี่ยมเหมือนเดิมค่ะ พับสามเหลี่ยมแบบนี้เหมือนเดิมนะคะหยิบปลายอ้อมด้านหลัง ก็จะได้เกาะอกเก๋ๆนะคะ แบบนี้ แบบที่3ยังพับสามเหลี่ยมอยู่เหมือนแบบนี้นะจ๊ะ ตะเบงมานค่ะ คล้อง เบี่ยงมาให้ปลายสามเหลี่ยมมันอยู่ตรงด้านข้างเห็นไหม มุมสามเหลี่ยมจะอยู่ด้านข้างค่ะ จับปลายผ้านะคะจับปลายผ้ามัดใส่กัน อันนี้ แบบนี้ใช่ไหมคะได้แบบนี้นะคะทวิสต์ หมุนมันค่ะ แล้วก็ เอาคาบไหล่เราได้เลยอันนี้คือแบบที่4อันสุดท้ายแบบเก๋ๆเลยนะคะเราจะไม่ได้มัดแบบสามเหลี่ยมนี้แล้วนะคะ ได้เกาะอกเก๋ๆนะคะ นี่นะคะก็เป็น 5 แบบในการใช้ผ้าคลุมไหล่อย่างไรสวยเก๋มีสไตล์ในสไตล์ของ ศิริไดอารี่ไว้เจอกันนะคะ